คือ พ้นจากโซน นรกมาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปโซนพระนะครับเพื่อให้ มีภาพที่ สว่างขึ้นมานะครับ อันนี้ก่อนพ้นโซนนรกครับก็เป็นพระมาลัยนะครับเทศนาโปรดสัตว์นรกนะครับให้ไปผุดไปเกิดนะครับ แล้วก็ไปโซนหลวงพ่อโตนะครับ หลวงพ่อโตก็ มองมานะครับ ให้ความรู้สึกที่ สว่างนะครับ เมตตา มาเมื่อ11ปีก่อนเนี่ยเขา ส่วนมากจะไปแตะนิ้วหลวงพ่อนะครับแต่ไม่รู้ว่าช่วง โควิดนี้เขาอนุญาตหรือเปล่านะครับแต่ก็ ถึงจะอนุญาตก็ไม่ค่อยอยากแตะอยู่ดีนะครับ นี่ครับโอ้ต้อง รู้สึกว่าต้องอยู่ไกลๆอย่างเงี้ยครับถึงจะเห็น ถึงจะเก็บครบนะครับ นี่นะครับขอตั้งจิตอธิษฐานระยะไกลแล้วกันนะครับ นี่ครับ องค์หลวงพ่อนี่ก็ สูงราวๆเกือบ100 เมตรได้นะ นี่ครับฐาน บันได นี่ครับ ใหญ่มากจริงๆครับ นั้นเจอ ทีมงานอยู่ด้านหน้าแล้วครับ นี่นะครับ สูงใหญ่มากเลยนะครับนี่ ว่าถ้า เดินเข้าไปใกล้ๆก็จะไม่ได้เต็มองค์นะครับ ก็เลยต้องอยู่ด้านนอก ครับเราเดินเข้าไปนะครับ นี่ครับองค์หลวงพ่อโตครับ เมื่อกี้ ถ่ายแนวนอนแล้ว เก็บได้ไม่หมดนะครับจำเป็นต้องถ่ายแนวตั้งนะฮะ นี่ครับ ถึงจะเก็บได้สุดๆนะครับ กำลัง เดี๋ยวจะเดินก็ เดินไม่สูงมากนะครับ นี่ บันไดก็สัก เดินไม่กี่ขั้นนะครับ อันนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับห้ามนำ สัตว์เลี้ยงขึ้นมาโดยเด็ดขาดนะครับ เดี๋ยวถอดรองเท้านิดนึง นี่นะครับก็ขออนุญาตนะครับ ขึ้นไป ขอไหว้ในใจแล้วกันนะครับ เดินขึ้นบันได นะครับก็ คน มาน้อยเมื่อ มาน้อยกว่าคราวที่แล้วเยอะเลยนะครับ แต่ก็ดีครับช่วยเรื่อง มาตรการรักษาระยะห่างไว้ นะครับส่วนมากเขาก็จะไป แตะที่นิ้วกัน ในนี้นะครับ ก็ได้บรรยายไว้ว่านะครับ องค์พระพุทธมหานวมินทร์ศากยมุนีศรีวิเศษชัยชาญนะครับ สูง 95 เมตรนะครับหน้าตักกว้าง 63 เมตรนะครับหน้าตัก นะครับกว้าง 63 เมตรนะครับ นี่เราก็จะ ถ่าย รอบๆนะครับ ก็เป็น จุด ยอดนิยมนะครับที่ นักท่องเที่ยวนะครับจะมาแตะนิ้วของหลวงพ่อนะครับ ก็ ในบริเวณนี้ก็ มีกระแสที่เย็นมาเลยนะครับ นี่นะครับถ่าย ตั้งแต่ฐาน องค์พระนะครับ ไปจนถึงด้านบนเลย นะ ยิ่งใหญ่แล้วก็งดงามมากเลยนะครับ ไหนๆก็มาแล้วเดี๋ยวเดินวนรอบๆนะครับ นะครับข้างๆของ องค์หลวงพ่อโต อันนี้ก็เป็น วิวทิวทัศน์ของ รอบๆวัดม่วงนะครับ บรรยากาศก็ ครึ้มฟ้า นะครับ ลม เย็นสบาย ตรงนั้นก็เป็นวิหารแก้วนะครับวิหารแก้วนะ อันนี้ก็เป็นนิ้วของหลวงพ่อโตนะครับ มารอบที่แล้วนี่แดดร้อนครับมารอบนี้ก็ เย็นๆนะครับ อันนี้ก็ถ่ายตั้งแต่หัวนะครับ หัวหลวงพ่อนะครับ ลงมาที่มือนะ แล้วก็เดี๋ยวไป ดูวิวนะครับ ดูวิวแม่น้ำ นู่นโอ้โหน้ำจะเต็มแม่น้ำเลยนะครับ โอ้โห ครับจังหวัด อ่างทองนะครับ ไปดูน้ำ นี่แหละครับ วิว ครับ ท่าน ตะงาดเลยนะครับ